อย่างที่อาจารย์เคยพูดให้ฟังหลายๆครั้งน่ะ อาจารย์เป็นแต่เพียงผู้บอกผู้สอน คือจูงพวกเราเป็นควายนี่ จูงไปใส่สนามน่ะ จะกินหรือไม่กิน หมดหน้าที่แล้ว วิกฤตศรัทธาที่มันเกิดขึ้นนี่ก็เหมือนกันล่ะ ดูใจของเรา เห็นไหม ทั่วพุทธมณฑลทั่วประเทศ วัดวาไม่มีใครเข้าแล้วเดี๋ยวนี้ ถ้าเราไม่มีหลักจิตหลักใจแล้วก็ว้าเว ในจิตในใจ ถ้าเรามีหลักจิตหลักใจแล้วก็ ภาวนาก่อนนอนตื่นนอนนั่นน่ะ อันนั้นล่ะ เห็นอยู่ รู้อยู่ แต่เราก็อยู่ในใจของเรา เรามีที่อยู่ของเราแล้ว ความหมายคำว่าพุทธังสรณังคัจฉามินะ อันนั้นเป็นอากัปกิริยาเฉยๆดอก ถ้ามันเข้าซึมลึกเข้าไปถึงใจของเรานั่น มันก็มีความเชื่อมั่นนะ เห็นบอก ความหมายเป็นเช่นนั้นเด้ แต่โลกทั้งโลกเขาก็เอาเงินคำกำแก้วกัน ตอนล้านเท่านี้หมื่นเท่านั้นแสน พระมากพระน้อยเห็นบ่ล่ะ ที่พูดมาตลอด ตั้งแต่บ้านเรือนไทยจนกระทั่งบ้านจนสวนทิพย์นะ อย่าไปยึดติดบุคคล พูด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 มาเนี่ยนี่ผลมันเกิดแล้วนี่เห็นบ่ เออ พากันเอาล่ะ พระสวยรวยหล่อ พูดเพราะจังซั่นจังที่มาเนี่ยเห็นบ่ พอมันเน่าขึ้นมาแล้วเป็นยังไงทีนี้ เออ ณ ปัจจุบันนี้สูก็มองดูว่า เออ ท่านอาจารย์นี่เห็นมาก่อนแล้ว กูรู้นี่ ใช่ไหมล่ะ นี่ล่ะ แล้วก็ทำเอา ความจริงเนี่ย ต่างคนต่างช่วยกันไม่ได้หรอก จิตสุดท้ายน่ะ อันนั้นแหละ ทั้งหมดที่ตามครูบาอาจารย์มา ทั้งหมดที่ทำมานะ นี่เพื่ออันนี้ จะหวั่นไหวหรือไม่หวั่นไหว ตายดีหรือตายไม่ดี ซึ่งความตายนี่มันมีกันทุกคนนั่นแหละ นี่ยังเมื่อกี้คุยกับท่านก้องอยู่เนี่ย ก่อนจะมานี่นี่ มันยังบอกว่าเวลาจะตายจริงๆเนี่ย เราจะไปเตรียมการว่าคนนั้นจะมาจัดงานให้เราจะมาจัดงานให้เราไอ้คนจะตายนะ มันไม่ได้หรอก ก็เลยพูดบอกว่า เราผู้จะตายนี่ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ฝึกให้ดีที่สุด นะ ตายไปแล้วเขาจะไปทำอะไร ไปทำประแดกกับช่างหัวเขาเหรอ เออ เรื่องของเขาหน้าที่ของเราคือเรื่องหน้า หน้าที่ตาย เห็นบอกแม่ตายอยู่หัน เออ ตายไวๆนี่ ก็จะไปหวังว่าครูบาอาจารย์จะมาเสกเป่าใส่ขมองขมับ ให้มันดีมันงามอย่างนั้น มันบ่มีหรอก อืม สูเชื่อความคิดของพวกสูเองมโนกัน พูดแล้วพูดอีกว่าทำให้กันไม่ได้ ทำตอนนี้ นี่ เงินทองนะกองเท่าภูเขานะเห็นบ่ มีหลายๆก็ ก็ตรวจสอบเห็นบ่ เออ นี่เห็นบ่ คุณอะไรโทษกับอันนั้นนะ หน้ามือหลังมือ อย่างวิกฤตศรัทธาที่มันเกิดขึ้นนี่ ย้อนกลับมาดูเราเองน่ะ หลักมั่นไหมใจเรา เออ ใจสบายไหม ดูแลเฉพาะบ้านเรานี่ เขตบ้านเรานี่ เขตรั้วบ้านเรานี่ เออ ถ้าออกไปดูห้างดูพระดูเจ้าก็เกิดสลดหดหู่ เออ นั่นเห็นบ่ แต่ถ้าเรามีของเราอยู่แล้วนี่ ถามว่ามันเป็นคนหนึ่งคนเดียวไหม ไม่ มันเป็นทั้งหมดเลยนี่ คนเขาก็มองเหมือนกับเราเป็นสัตว์ประหลาดได้พระนะ เห็นบ่ มันตรงถึงขนาดนั้นนะได้พวกมึงเอ้ย เออ เออ เวลามันลงนะเห็นไหม แล้วทำยังไงมันถึงจะเรียกกลับคืนมาได้ มันกลับมาไม่ได้แล้ว เราแก่รถอยู่คนเดียวนี่ แต่เรามาคิดให้มันดีซะว่า มันไม่มีหรอกมันดี พอได้ใช้ จึงบอกว่ามันเป็นเครื่องอาศัยเท่านั้น เออ ถ้าจิตเรามีความกำเริบเสบสารอยากได้มากมายก่ายกอง เหมือนกับเขาถูกลอตเตอรี่สามล้อถูกหวยเนี่ยใช้เงินหมดแล้วยังไม่ตายนี่ เห็นบ่ เขาก็เป็นกันอยู่หั่นบ่ เห็นบ่อีนายนะ ได้สามร้อยล้านนะ เลี้ยงเอาคนมากินทุกวัน ทุกวัน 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 พี่น้องไม่รู้มันหลั่งไหลมาทางไหน หมดเงินแล้วไปรับจ้างดำนา <laughs> แกบอกว่าสบายกว่า เห็นบ่ <laughs> เนี่ย มีเงินมากตายก่อนไม่ได้ใช้ มีเงินมากใช้จนหมดแต่ยังไม่ตาย เนี่ย อีนายดำนาน่ะ เห็นบ่ ฉะนั้นเราเห็นแล้วน่ะ นึกมาถึงตัวเราเนี่ย ที่อาจารย์ท่านพูดว่ามันเป็นของอาศัย อาศัยทั้งหมดน่ะ มันก็คืออาศัยนี่แหละ แต่มันไม่เห็น เพราะใจมันไม่สงบ ไอ้ที่มันจะเห็นอย่างนี้ใจมันต้องสงบซะก่อน เหมือนกับพวกมึงเดินอ่านหนังสือนี่แหละไป เออ รู้แน่บ่รู้แน่ ถ้าเรานั่งดีๆ นั่งในโต๊ะเอาไฟส่องล่ะ อ่านมันก็อ่านชัดเจน ฉะนั้นความสงบนี่ มันถึงมาด้วยกัน อืม เขาก็เรียกโลกสมมุติกันสมาธิสมถะ จิตใจต้องแน่วแน่ เป็นเอกตารมณ์ เอ่อ ว่ากันไปภาษาน่ะ เนี่ย ธรรมะคือของจริง ตายเกิด เกิดแก่เจ็บตายนี่ ให้เราเรียนรู้ซะ มันรู้ใจของเราเนี่ยเวลาอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู แล้วเห็นบ่ ยกเว้นบ่เจ้าฟ้าข้าแผ่นดินเมืององค์พาเนี่ยเห็นบ่ เออ นี่เห็นบ่ มันบ่แม่นจะเป็นแต่องค์พาบัดนี้เจ้าชายอยู่ซาอุมันก็เป็นแบบเดียวกันนี้ เห็นบ่ เออ ส่งจิตเข้ามาหาเรานี่ เออ นั่นแหละมันถูก เห็นเขาแล้วก็มาสอนตัวเรานี่ อันภาษาบาลีโลกสวยโอปนยิโกนะ อันนั้นมันโลกสวย โลกจริงมันก็คือดูเรานี่ อาจารย์บอกว่าภาวนาก่อนนอนตื่นนอนนะ อันนั้นล่ะเก็บเล็กผสมน้อย โอ๊ยสละกูขี้ข้านเว้า